ฮัลโหล
เครื่องมันแรงกว่า
ฮัลโหลครับ อ่าสวัสดีครับครับผม ครับ มาจริงเหรอฮะ อืม ครับพี่ เอ่อเมื่อกี้ไก่อูก็โทรเข้ามาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมามาหาที่นี่
เชิญเชิญเชิญยินดีเลยยินดี
ฮะ
วันนี้ผมอัดรายการอยู่นะฮะ เอ่อ วันนี้เขามีข่าว ว่าจะมา ยึดช่อง เอ ซี Update ซึ่งผมก็ยังงงๆจะยึดได้ไงนะแต่โอเคก็อาจจะมาค้นมาคมปฏิบัติการทางจิตวิทยานะครับ แล้วก็วันนี้มีพี่น้องจำนวนหนึ่งก็แวะเข้ามาที่ในสถานีเขาเรียกว่าจะมายันกันสวยๆดูสิฮะแต่ละคนสาวๆทั้งนั้นเลยจะยันกันยังไงไหว
ยันยันด้วยมือสองมือค่ะยันด้วยสองมือค่ะ
ใช่ ยันได้มือยันได้มือ เห็น กำลังไม่ดีแต่ว่าเสียงกรี๊ดดังนะฮะเนี่ย
ดา
เสียงกรี๊ดดังคนนี้เป็นคนที่ มีความตื่นตื่นตัวเรื่องการรัฐประหารบ่อยสุดเพื่อนเนี่ยโทรศัพท์มาหาเราเรื่องรับจะมีรัฐประหารนี่บ่อยขนาดไหน
โอ้ถ้าพอมีปั๊บนี่คือหมายว่าเขาหมายว่าพี่เนี่ยอยู่ในพื้นที่อยู่ในสถานการณ์อยู่ตลอดไงเขาคิดว่าเราต้องรู้แน่นอนหรือว่าอาจเราจะรู้จักแกนนำมากเขาบอกว่าถ้าพี่ส่งเสียงว่าโอเคเขาก็จะออกมาเลยตั้งแต่เช้านี่รับห้าสิบกว่าสายแล้ว
โอ้นี่ถ้าสอชเขารู้เข้าว่าพี่มีอิทธิพลขนาดนี้เพราะล็อกล็อกพี่เป็นคนต่อไปก็จับแกนนำเสร็จก็ตามจับพี่นะ
ใช่ใช่พี่สู้นะคะเที่ยวนี้ไม่ยอมให้ยิงฟรีนะคะสู้
เหรอเตรียมแผนว่ายังไงอ่ะสมมติมีปฏิวัติแล้วจะมีแผนว่าไง
พี่แพนเดี๋ยวก็ก็ออกจากบ้านออกจากบ้านออกจากบ้านมามามาหมายว่าถ้าไปในพื้นที่ไม่ได้ก็จะอยู่รอบๆนี้ค่ะแต่ว่าเสื้อแดงก็คิดว่าทุกคนก็เตรียมพร้อมหมายว่าเที่ยวนี้หมายว่าเราก็จะเหมือนคราวที่แล้วเนี่ยที่ไม่หนีเพราะว่าเราคิดว่าเขาไม่ยิงเรา
วิ่ง อ๋ออ่า อืม อืม
เราถึงอยู่ในสถานที่สตรีวิทย์เราก็ไม่หนีแล้วก็ราชประสงค์เราก็ไม่หนีถึงติดอยู่วัดปทุมเพราะว่าคิดว่าเขาจะไม่ยิงเราแต่เที่ยวเนี้ย
เออ อืม ที่ไหนได้
เที่ยวนี้เรารู้แล้วว่าคุณยิงเราเพราะฉะนั้นเราเห็นคุณเราก็จะวิ่งเข้าซอยก่อน
เออ อ่า
พอเมื่อคุณคุณออกไปเราก็จะออกมาอีกนะคะ
นี่คุณยุทธศาสตร์อะไรนะอะไรนะที่อะไรอะไรอะไรนะ
แม่
มึงมากูมุด
เมื่อค่ะ
มึงมากูมุดมึงหยุดกูแย่
แย่
มึงแย่กูอะไรนะกูตี
กุตี
อันสุดท้ายนี่อะไร มึงแย่กูตีแล้วอันสุดท้ายอะไรพี่
มึงมึงหนีกูตาม
เออมึงหนีกูตาม
น่าจะมีกองทหารสักกองหนึ่งชื่อว่ากองเอ่อเอ่อกองทหารรอรอ
อ่า เออ กองทหารเลยเหรอพี่ทหาร
หน่วยทหารอะไรก็ได้
อันนี้อันนี้เอาถ้ากองทหารมันก็มันก็ต้องมีอาวุธเลยพี่แล้วก็หาว่าเราซ่องสุมอาวุธ
ฮะ ก็ไม่เป็นไรก็รอได้ก็รอรอได้สิต้องสมอาวุธไว้เผื่อว่า
ไม่แต่ว่าแต่ว่ารัฐธรรมนูญไม่ไม่อ่าพี่เป็นนักกฎหมายเนี่ย
เวลาใครจะมาทำร้ายราษฎรใช่ไหมทหารก็ต้องมีทหารหน่วยทหารรอรอรักษาราษฎร
อ๋อหมายถึงว่าให้ทหารก็ไปจัดกันเองป่ระชาชนไม่ต้องไปจัด
ใช ไม่ต้อง
อ่าโอเค
นอกจากมีรอแล้วนี่ก็มีรอรอสักหน่วยได้ไหม แต่ละกองทัพเนี่ยมีรอรอสักบ้าง
เดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือเลยนะหน่วย อะไรนะเขาเรียกอะไรนะกอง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 กำลังรักษาราษฎร
ไม่ทหารรักษาราษฎร
รอรอ
เออทหาร
รอ
รอรอ
รอรอไม่แต่ถ้ารอรอเมื่อไหร่จะมาโอ้เดี๋ยวรออ่ะ
รอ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 
บอกถ้าวันถ้าวันหนึ่งเราชนะนะ
เออเขาจะตั้งรอรอ
ผมจะปฏิรูปกองทัพให้เป็นรัฐวิสาหกิจ
แล้ว
ให้ส่งเอกชนไปลงทุน
<laughs> เอาเข้าตลาดหุ้นนะ
เอามาตลาดหุ้นจะได้ไม่ปฏิวัติ
เออ เทคนิคนะครับในการต่อต้านรัฐประหารนะครับถ้าเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นหนึ่งใส่เสื้อสีดำ และบอกคนอื่นใส่เสื้อสีดำสอง ออกจากบ้านครับเพราะว่าถ้าคุณใส่เสื้อสีดำแล้วคุณอยู่ในบ้านไม่มีใครเห็นนะออกไปนอกบ้านไปปากซอยนะครับเอาร่มไปด้วย นะครับถ้ามีเก้าอี้เอาเก้าอี้ไปถ้าไม่มีไม่ต้องเอาอะไรไปเอาตัวเองไปปากซอยไปหาคนใส่เสื้อสีดำแล้วคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการต่อต้านการรัฐประหาร
มีคำถามครับเดี๋ยวครับ
ว่าว่า
เอาร่มไปทำไมครับ
มันร้อนปากซอยมันร้อน
เก้าอี้อะครับ
เก้าอี้ไปนั่ง สามเราก็ค่อยๆรวมตัวกันใช่ไหมครับเราอยู่เราอยู่ที่ปากซอยซอยนี้ซอยข้างๆก็มีหลายซอยนี้อาจจะมีคนยี่สิบคนซอยข้างๆมีอีกสามสิบคนเราก็อาจจะค่อยๆรวมกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปมามาไปมานั่งคุยปรึกษาเดี๋ยวรวมไปสักสามสี่ซอยคนก็เป็นร้อยละ ทีนี้มันก็จะเกิดการเคลื่อนไหวมันก็จะเกิดวิวัฒนาการของขบวนการต่อต้านการรัฐประหารก็จะเกิดขึ้นเดี๋ยวจะไปที่อ่าถ้าอาจจะไปต่อกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรืออาจจะไปที่ราชประสงค์หรือที่ไหนก็ได้แล้วแต่แต่ว่าการต่อต้านมันจะต้องเกิดขึ้นทุกที่นะแล้วก็แต่ว่าตรงไหนมีทหารเยอะๆอย่าไปนะครับถ้ามาเขาตรงไหนที่มันจะยิงแน่ๆเราเราหลบ ก่อนเราไปที่ไม่มีทหาร นะครับสี่ เอา เอ ที เอ็ม ไปกด เอ ที เอ็ม นัดเพื่อนไว้ให้ได้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะมันจะได้เป็นเป็นภาพไปกดทีเดียวมันไม่ชัดใส่เสื้อดำไปกด เอ ที เอ็ม ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนหรือเป็นร้อยคนต่อมันยาวๆเลยนะครับกดแล้วกดอีกแล้วก็ความสำคัญที่สุดของมันก็คือว่า จริงๆเสื้อแดงเงินมันไม่เยอะ เวลากดเนี่ยอันนี้เป็นการกดดันทางเศรษฐกิจดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเชิญชวนคนเนี่ยให้ไปกดแล้ว ให้คนไปถอนเงินมาเยอะๆเอามาเก็บไว้ที่บ้านก่อนถ้ามีรัฐบาลหรือสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็เอาเงินกลับไปฝากเสียดอกเบี้ย ไม่เท่าไหร่ ได้ข่าวว่าจะมีการรัฐประหารหรืออะไรฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีรัฐประหารจะทำยังไง
ก็อยู่บ้าน
ตัวใครตัวมัน บ้าไม่ใช่ไม่ใช่เอาหลักการเลย
เอาละกันครับ ก็สู้กันครับ
ต้องสู้กันสู้ยังไงอ่ะแสดงเราจะต่อสู้แสดงออกยังไง
อ่าแล้วก็ชักชวนมวลชนไงฮะ
มาทำอะไร
ก็ดูลาดราวว่าเขาทำอะไร
ต้องทุกวันนี้ยังไม่รู้หรือว่าทำอะไร
รู้ครับ แต่เราต้องสู้แบบมีสติไงฮะ
อ๋อมีสติ
ครับผม
อ๋อ รัฐประหารนี่บางคนอาจจะต้องหลบแบบนี้นะครับ อะไรก็ต้องทำแบบเนียนๆหน่อยนะครับ อาจจะอย่างผมนี่ จะต้องหามุมหลบนิดหน่อย นะครับว่า เผื่อมีใครมาตะครุบ แต่ว่า ข่าวลือที่บอกว่าผมหนีออกต่างประเทศนี่ไม่จริงนะครับ ผมไม่หนีออกต่างประเทศนะครับแต่ว่าอาจจะมุดอยู่ใต้เตียง <laughs> หลบก่อนแล้วก็หาจังหวะแต่คิดว่ากำลังกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะออกมาต่อสู้ยังไงนะครับก็เตรียมผมจะกล่าวว่าจะประกาศใน Facebook แล้วก็ทำกิจกรรมผ่านในโลกไซเบอร์ คิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่าเข้าใจว่ารอบนี้เขาคงตะครุบผมอยู่ นะครับหาทางว่าจะจะจะยันกันยังไง ถ้าเราสามารถทำให้ประกาศของคณะปฏิวัติเนี่ยกลายเป็นเรื่องตัวเป็นตัวตลกได้อะมันหมดสภาพเลยเหมือนกับตอนที่เราออกมาเคลื่อนไหวหลังที่เขามีพรกฉุกเฉินใช่ไหม เย้ยวเย้ยวกันจนแบบพรกฉุกเฉินนี่เป็นตัวตลกเลยแต่ว่ามันจริงถ้าเอาไม่อยู่มันก็ไม่ตลกนะ คือเราต้องเข้าใจอยู่ว่าวิธีการที่ผู้ปกครองก็จะจัดการเราเขายิงเราตายหมดไม่ได้หรอก แต่เขาจะต้องกดเราให้อยู่ ถ้าเราเราถูกกดอยู่ก็จบ แต่ว่าถ้ากดเราไม่อยู่เขาจบ เกมอยู่เท่านี้เอง เนี่ยเขาขู่เราให้เรากลัวอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยปล่อยข่าวมาหลายวันนี้เขา ปล่อยทำให้เรากลัวใช่ไหมตากแตะ แตกกระสานซ่านเซนเดี๋ยวจะจับแกนนำเดี๋ยวอะไรเงี้ยกลัวเดี๋ยวแกนนำอย่างนี้จะต้องโดนจับเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ละคนอย่างเงี้ยถ้ากลัวเนี่ยเสร็จเลยแต่ว่าถ้าไม่กลัวล่ะพี่โอ้โหเป็นเรื่องนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนนะประชาชนไม่ต้องทำอะไรนะเพียงแต่ประชาชนไม่กลัว